สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับบ้านไร่พากิน channel เจ้าเก่าเจ้าเดิมเหมือนเดิมนะคะ นี่เพื่อนๆวันนี้เราก็ ไปตลาดได้มะละกอมาตำส้มตำนะคะแซ่บๆเลยจ้า นี่แล้วก็ได้ผัดหมี่เส้นเล็กหมี่ไวๆนะคะ แล้วก็มีได้ผักบุ้งมาด้วยค่ะ ได้ทานของไทยนี่คือมันอาหารสวรรค์เลยนะคะเพื่อนๆ ยังไงเราไปทานส้มตำผัดหมี่ส้มตำผัดหมี่ไวๆเส้นเล็ก กับส้มตำแซ่บๆกันเลยนะคะ ทุกคนขออนุญาตดื่มน้ำก่อนนะคะ นี่ ขออนุญาตใช้มือเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ ส้มตำ นี่เราก็เอาผักบุ้งอย่างนี้เลย นี่โซยส้มตำไปเลยจ้าแซ่บๆไปเลย รสชาติแซ่บเหมือนเดิมจ้า นี่ อีสานบ้านเรา ได้กินของบ้านเรานะคะทุกคนคืออร่อยสุดๆ อะไรก็ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมค่ะ ผัดหมี่เส้นเล็กค่ะ นี่ ซดน้ำส้มตำนะคะ คือมันแซ่บมาก ถ้าเป็นบ้านเราไม่ บ้านเราจะไม่ประหยัดผักเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ายายขายผักตลาด เพราะผักบ้านเราอ่ะผักตามรั้วอะไรเยอะแยะเลย นี่ แต่ที่นี่ของทุกอย่างก็คือแบบมันราคาแพงมาก อร่อยมาก ได้กินมะละกอเหมือนได้ถูกรางวัลที่หนึ่ง ถ้าเป็นบ้านเราได้ทำมะละกอทุกวันอย่างนี้เบื่อ แต่ที่นี่ทานมะละกอทุกวันอร่อย แต่ไม่ค่อยมีโอกาสได้ทานทุกวันนะคะเพื่อนๆ นานๆร้านไทยจะเอามาขายที ถ้าสมมตินะ ไปอยู่บ้านเรานี่ อยากกินเนื้อย่างอะไรประมาณเนี้ย แต่อยู่นี่โหยหาแต่ของอีสานบ้านเรา พวกเนื้อย่างอะไรก็คือแบบกลับกันเลยนะคะ เป็นของเบสิกเลย ทานทุกวัน โหยหาไม่โหยหาซดน้ำส้มตำ น้ำกระเด็น ดีนะเป็นน้ำล้างผักบุ้ง ถ้าเป็นน้ำส้มตำนะ แสบมาก ขนาดนี้พอดีเลย คืออิ่มกำลังพอดีเลยเพื่อนๆ ไม่ได้เสียของด้วย เพราะมะละกอมันแพง ไม่อยากจะตำเสียของ คือเราตำเยอะเราก็ได้เอาทิ้งอ่ะเพื่อนๆ แค่นี้กำลังพอดีเลยค่ะ เพื่อนๆคะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ใครชอบบ้านไร่กดไลค์กดแชร์บ้านไร่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปจ้า เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า